สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อ สบายดีสวัสดีเบิดสุขุสุคนเนาะ ตอนนี้ก็อยู่พี่เด้อพี่น้อง อยู่ที่เมืองจำพรเนาะ ตอนนี้เขาก็กลับออกไปแล้ว ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศเนาะภาพธรรมชาติตามแคมทาง หรือว่าข้างทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมกัน ควายเผือกพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องควายเผือก หรือว่าควายดอนเนาะครับทางบ้านคอย นี่พี่น้องจุดเด่นของเมืองจำพรเนาะถ้าหากว่าจะเข้าเมืองจำพรต้องได้ผ่านจุดนี้ เห็นบ่พี่น้อง ต้นตาลเหรียญเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ต้นตาลเหรียญเนาะถึงอยู่ระหว่าง แคมทางเนาะแล้วก็ อยู่กับตรงกลางทางเลยพี่น้อง และทางด้านข้างนี่ก็จะเป็นทุ่งนา นาแซงนาปัง โดยที่ว่าเพิ่นใช้น้ำจากห้วยห้องไปที่เซจำพร ปีนี้ที่ว่าเห็นเขาเจ้าเฮ็ดนาแซงหรือว่านาปังหลายพี่น้องเพราะว่าเนื่องจากว่า ช่วง ปีสองปีหลังนี้เนาะมันเกิดภัยน้ำท่วมหลายเนาะเพิ่นก็เลยเน้นที่ว่านาปังหรือว่าเฮ็ดนาปังนาแซง เพราะว่านาปีนี้ที่ว่ามีการสูญเสียหลาย เสี่ยงที่ว่าจะเกิดน้ำท่วม แต่กี้ทางมันสิเป็นเฉพาะเส้นนี้เนาะพี่น้อง ที่ว่าต้นตาลจะอยู่ระหว่างสอง สองแคมทาง หรือว่าสองฝากข้าง แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นได้บุกเบิกทางออกไปตอนนี้เนาะ ทางพุทธก็อันนี้ก็คือทางเข้าไปทางพุทธละพี่น้องเมืองจำพรเนาะส่วนว่าทางพี่ก็คือทางกลับ ไปที่พุทธเนาะ พุทธละเมืองชลบุรีเนาะหรือว่าไปทางเขตตะแล้วดอนแดง ไปไปพี่น้องไปเบิ่งกันต่อเนาะสิเก็บ ภาพตามแคมทางให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม นี่พี่น้องอันนี้ก็ หนึ่ง แต่ก็บ่หลายเสา เข้า เมื่อกี้เนาะต้นตาล แล้วสองจุด นาปัก หรือว่านาแซง สะพาน ขัวข้าม ห้วยห้อง มาพี่น้องสะพานนี่จะสูง โอ้ย สวยงามพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเห็นบ่หน้าปังโอ้ย เห็นบ่พี่น้องทางด้านนี้ก็จะเป็นหน้าปังเช่นกัน ไปพี่น้องไปกันต่อ ส่วนทางด้านหน้านี่ก็จะเป็นตลาดพี่น้อง ตลาด ขายของ ร้านเล็กๆนะครับ หลายอย่างพี่น้องที่บริจอดเลย ตอนนี้ก็ถือว่าตกเข้ามาสู่เขต ตะแล้วแล้วพี่น้อง ตะแล้วถิ่นผู้ไทย พี่น้องพี่น้องเก็บเกี่ยวอยู่หน้าข้าวโพด หน้าหน้าปังเขาเจ้าเนาะ เห็นบอกพี่น้อง ว้าย ไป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  <laughs> อันนี้ไปยืนเบิ่งเฉย ไปทำแม่ ไปพี่น้อง แถวนี้มันก็จะบ่มีนาแซงนาปังเนาะเพราะว่ามันบ่มีห้วยห้องพี่น้องห้วยห้องก็ถือว่าน้อย มันบ่สามารถเฮ็ดนาปังได้ พู้นพี่น้องตอนหน้าคือตะแล้วเลยเด้อฮอดตะแล้วเลยเด้อไปไปพี่น้องไป นี่พี่น้อง อันนั้นก็คือทางไปเมืองจำพรเนาะอันนี้ก็คือนาปังแถวเขตตะแล้ว เห็นบ่พี่น้อง ที่ว่านาปังอันนี้เนาะเขตตะแล้วตัวนี้นะมันจะมี สายห้องเห็นบ่พี่น้อง สายห้วยห้องเนาะตามแล้วตามเขตต้นไม้เห็นบ่ต้นไม้ใหญ่นั่นเนาะ เขตต้นไม้ใหญ่ มันจะเป็นน้ำจากธรรมชาติเนาะจาก ที่ว่า ความชุ่มเย็นหรือว่าความอุดมสมบูรณ์ของ ต้นไม้เนาะเฮ็ดให้มันเกิดเกิดมีน้ำ ตลอดเนาะ และเพิ่นอาศัยน้ำตัวนี้เนาะขึ้นมาเฮ็ดนาปังในเฉพาะส่วนตัวนี้เนาะ ส่วนทางด้านหน้านี่ก็คือ จุดสี่แยกเนาะหรือว่าวงเวียนสี่แยก ตะแล้ว ทางด้านซ้ายมือก็คือขึ้นไปทางบ้านทวดเนาะ ไปทาง หอไตรปิฎกเนาะ ส่วน ตรงขึ้นไปก็คือขึ้นไปทางการโพนแล้วขึ้นเมืองสดก็ได้ สำหรับ เส้นที่ว่าค่อยไปอยู่นี่ก็คือออกไปสู่พุ่นละพี่น้อง ออกไปทาง ดอนแดงเนาะโพนค้อดอนแดง เกิดแก้วไปพุ่นละพี่น้องเมืองชนก็ได้ แต่ว่าทางสองเส้นนี้เนาะ มันจะมาโค้งกัน ผมบอกพี่น้องรถอีแต๊ก ส่วนหลายก็มันเขตทางพี่เพิ่นก็ สิ อาศัยเฮ็ดนาปังเป็นหลักเนาะ ของเขต อ่า นากระทาง แล้วเนาะก็ไปทางพุ่นแหละ โอ้ยพี่น้องเอ้ย สวยงามพี่น้องสวยงามภาพให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันวะ จะได้ก็ขออนุญาตเด้อทางเจ้าถิ่นเนาะ เห็นบ่พี่น้อง อันนี้คือประตูทางเข้าเนาะ วัดใหม่นี่พี่น้อง ย้อนแสงเด้อพี่น้องอาจสิบ่แจ้ง วัดใหม่เนาะ จักขุนันทราม อือหือพี่น้องสวยงามสวยงาม โอ้สีมือบ่ธรรมดา มีจิตชิ้นนี้ จักเสียนอันนี้ สองสี่หก เจ็ดเสียนเนาะ จะได้ก็ขออนุญาตเด้อ อืม อันนี้คือวัดตะแล้วเด้อพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะบ่ทันได้สำเร็จ คือต้นหยาง เนาะ ต้นหยางใหญ่ นี่คือภาพทางด้านในเด้อ อาจจะบ่ได้เข้าไปเนาะ ถ่ายจากด้านนอกเลยเนาะพี่น้องได้เบิ่งได้ชม ถ่ายจากประตูทางเข้านั่น เห็นบ่พี่น้อง อืม สวยงามตะการตา แต่ว่าขออนุญาตบัตรคำเด้อ บ่ได้ ละลับละลวงเนาะบ่ได้ลงเกิน ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะวัดวาอารามว่า สถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ของบ้านเรา สุดยอดพี่น้องสีมือ อันนี้ก็คือบริษัทฮับเหมาเนาะ จะว่าเฮ็ดเส้นทาง ส่วนอันนี้ก็คือห้องการกลุ่มหรือว่าห้องการปกสกลุ่มของเขตแล้ว ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตลาดหรือว่าตลาดนัดเนาะ สำหรับตลาดนัดมันจะเปิดเฉพาะวันพุธและวันอาทิตย์พี่น้อง ของเขตแล้ว จะกลับบ้านนี้พี่น้องเอ้ย ละอันนั้นละทางเมืองบ้านเนาะ กลับบ้านแล้วบัดนี้พี่น้อง ว้า บ่แม่นหมอกเด้อพี่น้อง แต่ก็อีกบ่นานก็รอดอกพี่น้องเอ้ย อดทนไปอีกนิดเนาะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นกำลัง เริ่ม ที่จะลงยางเนาะหรือว่าที่จะปูยาง ถนนหนทางบ้านเฮา จะได้สะดวกสบายเนาะจะได้บ่มีฝุ่น นี่ก็คือทางเวทเนาะทางหน้าก็จะผ่าน แต่ว่ามันพังเนาะรถบ่สามารถไปได้ครับ คือนะ คือน้ำมาฟัง ตอนนี้ก็ที่ว่าตกสู่เขต ก็เราแดงแล้วเนาะ นี่ก็คือบ้านของพ่อเด้อ เดี๋ยวบอกพี่น้องเพิ่นเริ่มอัดแน่นดินแล้วเนาะ เฮ็ดให้พื้นมัน แน่นเนาะก่อนเพิ่นสิลง ยางหรือว่าลง เทยางทางยางนี่แหล้วพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องจบคลิปเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆพี่น้องสบายดีสบายดี